dca หุ้นด้วยงบ สี่ร้อย บาท จะได้หุ้นตัวอะไรกลับไปบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เงินทองของใกล้ตัวคุณอยู่กับเบนซ์อธิคุณนะฮะ ก็วันนี้นะครับจะชวนทุกคนเนี่ยมาคุยกับเรื่องของการ DCA หุ้นกัน แล้วก็จะมา DCA ให้ดูด้วยงบ สี่ร้อย บาทนะครับ ว่าจะได้หุ้นตัวอะไรกลับไปบ้าง เดี๋ยวขอเล่าเรื่องของการ DCA ก่อนนะครับ DCA มันเป็นกลยุทธ์ในการลงทุนรูปแบบหนึ่งคือซื้อถัวเฉลี่ยไปเรื่อยๆนะครับ หมายความว่าถ้าราคาหุ้นขึ้นไปสูงเนี่ยเราก็ซื้อนะครับ แต่จำนวนหุ้นที่เราได้เนี่ยก็จะน้อยลงหน่อยเนาะ กลับกันถ้าราคาหุ้นมันต่ำลงเนี่ยเราก็ซื้อเหมือนกัน แต่จำนวนหุ้นของเราที่ได้มาเนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ
ต่อมาเรื่องวิธีการซื้อหุ้นนะครับ อันดับแรกให้เราเข้าสตรีมมิ่งก่อน เมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ย ให้เรามาที่หน้า Buy and Sell นะครับ ทางด้านบนให้เราใส่ชื่อหุ้นที่เราต้องการซื้อไปนะครับ ตรง Volume ให้เราใส่เป็นจำนวนหุ้นที่เราต้องการซื้อ ตรง Price เนี่ยก็คือราคาที่เราจะต้องการซื้อ เสร็จแล้วให้เราใส่ PIN แล้วก็กด Buy ได้เลยครับ โดยผมส่งคำสั่งซื้อไปทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ แต่ match มาได้แค่ สาม ตัวก็คือ แบม กัฟ แล้วก็ ซี พี All เดี๋ยวเราจะมาไล่กันทีละตัวนะครับ ว่าทำไมผมถึงซื้อ อันดับแรกเดี๋ยวขอเริ่มที่ตัว ซี พี ก่อนนะครับ ตัว ซี พี All เนี่ยอย่างที่เรารู้จักกันแล้วก็คือตัว เซเว่น นั่นแหละ เซเว่น เนี่ยมีข้อดีตรงที่ว่าเขามีหลากหลายสาขามากเลยในประเทศไทย ในมุมมองของผมนะครับ คิดว่า เซเว่น เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง เวลาคนที่จะออกจากบ้านไปแล้วแบบไปซื้อของเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย คิดว่า เซเว่น เนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆนะครับ
นอกจากนี้เนี่ยที่เซเว่นนะครับเราสามารถทำธุรกรรมการเงินต่างๆได้นะครับ เช่นชำระค่าน้ำค่าไฟบิลต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่ามาเซเว่นทีหนึ่งครบจบทุกอย่างจริงๆครับ
แล้วก็ ซี พี All นะครับยังถือหุ้นส่วนของ Makro แล้วก็ Tesco Lotus ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้ ซี พี All ครอบคลุมแทบจะทั้งวงการค้าปลีกแล้วทำให้เขายิ่งมีอำนาจในการต่อรองขึ้นไปอีกนะครับ นอกจากนี้ในช่วงโควิดเนี่ยเขายังมีบริการ เซเว่น Delivery นะครับ คือคุณสามารถสั่งซื้อสินค้าได้แล้วก็จะมี Messenger มาส่งให้นะครับ โดยสั่งขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาท ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้เขาเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็กำไรในอนาคตเนี่ยคาดว่าจะโตขึ้นอย่างแน่นอน เมื่อมาดูกำไรแล้วก็รายได้ของเขานะครับ พบว่ารายได้เนี่ยโตขึ้นทุกๆปีเลยนะ แล้วก็กำไรโตขึ้นทุกๆปี ที่หนี้ของ ซี พี All เยอะเนี่ยอันเนื่องมาจากว่าเขามีหุ้นกู้ที่ค่อนข้างเยอะทั้งในแง่ของการซื้อแมคโคร แล้วก็จะมีในเรื่องของเจ้าหนี้การค้าที่อาจจะไม่มีความเสี่ยงทางด้านดอกเบี้ยที่จะต้องจ่ายนะครับ ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่น่าสนใจแล้วก็ผมตัดสินใจเลือกเข้าไปลงทุน อันดับที่สองนะครับ ก็คือตัวกัฟ กัฟเนี่ยเขาเป็นผู้ผลิตไฟฟ้า เป็นโรงงานผลิตไฟฟ้า โดยกัฟเนี่ยเมื่อมาดูจะพบว่าราคาของกัฟเนี่ยค่อนข้างแพงนะ เมื่อดูตรงค่า พี อี จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเท่า ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงเลย แต่ราคาของกัฟตรงนี้เนี่ยผมมองว่าตัวกัฟเองเนี่ยเขามีการลงทุนในเรื่องของโรงงานผลิตไฟฟ้าทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ซึ่งจะมีทั้งโรงงานที่เปิดดำเนินการแล้ว แล้วก็ยังมีโรงงานที่ยังไม่ได้เปิดดำเนินการอีกเนี่ย โดยราคาที่สะท้อนออกมาในตัวหุ้นของกัฟเนี่ยน่าจะเป็นราคาที่รวมกำไรจากโรงงานที่จะเปิดดำเนินการในอนาคตเรียบร้อยแล้ว โดยรายได้ของกัฟเนี่ยหลักๆก็คือจะขายไฟฟ้าให้กับกฟผ.แล้วก็กฟภ.นะครับ แล้วก็จะมีขายให้ต่างประเทศบ้าง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเวลาที่เขาทำสัญญาการซื้อขายไฟนะครับ เขาจะทำสัญญากันเป็นหลายสิบปี ทำให้รายได้เนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นอนอยู่แล้ว ความผันผวนทางด้านรายได้ของตัวกัฟเนี่ยน่าจะน้อยลงนะครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยผมมองว่าไฟฟ้านะครับจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในแง่ของเป็นพลังงานแทนน้ำมัน แต่หมายความว่าน้ำมันก็ยังไม่ได้ถูกทดแทนไปซะทีเดียวนะครับ แต่แค่ตัวไฟฟ้าเนี่ยจะเข้ามาทดแทนมากขึ้นเรื่อยๆ เนาะ ก็เลยตัดสินใจที่จะเข้าไปลงทุนนะครับ ต่อมาก็คือแบมนะครับ แบมเนี่ยเขาทำเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารสินทรัพย์ หมายความว่าซื้อหนี้เสียในราคาที่ถูกๆนะครับ แล้วก็มาปรับโครงสร้างหนี้มาเจรจาหนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็สร้างผลกำไรจากตรงนั้น หรือหนี้เสียที่เป็นพวกที่ดินอะไรอย่างเงี้ยมาปรับปรุงนะครับ ให้เป็นที่ต้องการของตลาด แล้วก็จำหน่ายไป ซึ่งผมมองว่าแบมในปีนี้เนี่ยจะเป็นปีที่เขาซื้อสินทรัพย์เข้าพอร์ตค่อนข้างเยอะนะครับ เนื่องจากว่าหลายๆคนเนี่ยเจอโควิด สิบเก้า เข้าไปนะครับ ทำให้กระทบต่อเรื่องสภาพคล่อง อาจจะทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหนี้เดิมนะ เรื่องของรายได้นะครับ ที่ไม่ไม่เพียงพอต่อการชำระหนี้อย่างเงี้ย ตัวแบมนะครับ เขาก็น่าจะไปซื้อสินทรัพย์พวกเหล่านี้มา แล้วก็เอามาบริหารนั่นเอง นอกจากนี้นะครับ ช่วงนี้เนี่ยยังเป็นช่วงที่ดอกเบี้ยถูกมากๆเลยนะครับ ถ้าเขากู้มาตอนนี้เนี่ยก็จะทำให้เขามีภาระพวกดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายน้อยลงนั่นเอง ซึ่งผมคิดว่าในปีนี้เนี่ยแบมกำไรน่าจะลดลงนะ แต่ว่าในอนาคตเมื่อเศรษฐกิจมันกลับมาดีขึ้นนะครับ เขาจะสามารถทำกำไรได้อย่างมหาศาลเลย ก็นี่เป็นเพียงแค่ความเห็นส่วนตัวนะครับ สำหรับใครที่มีข้อคิดเห็นอื่นๆอะไรเนี่ยสามารถพิมพ์ไว้ได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเงินทองของใกล้ตัวครับ สวัสดีครับ